รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สำหรับรายการ KIDS Diary ตอนนี้น้องทั้งสองคนจะพาเราไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง เป็นสถานที่ที่เด็กทุกคนใฝ่ฝันอยากจะมากัน เพราะนอกจากมีเครื่องเล่นที่หลากหลายแล้ว ก็ยังเป็นศูนย์รวมความสนุกและตื่นเต้นขนาดใหญ่เลยทีเดียว สถานที่ที่ว่านั้นคือ สวนสยามนั่นเอง
รอด้วย รอด้วยรอด้วยรอด้วย เดี๋ยวพี่กายลืมไปแล้วเหรอคะว่าวันนี้เรามาถ่ายรายการกัน
โถนัชชา ตอนแรกพี่ก็ว่าเฉยๆนะผ่อนเครื่องเล่นแล้วเนี่ย อดใจไม่อยู่ทุกทีเลยอะ
แล้วรู้หรือยังคะว่าทำไมเราถึงต้องมากันที่นี่
โหนัชชา เรื่องง่ายๆ ใครๆเขาก็รู้กัน เราจะได้มาเล่นเครื่องเล่นกันใช่ไหมล่ะ
ผิด
อ้าว แล้วเรามาทำอะไรกัน
ในหัวพี่กายตอนเนี้ยมีแต่เครื่องเล่นเครื่องเล่นเครื่องเล่นอย่างเดียวเลยนะเนี่ย และพี่กายไม่เคยสงสัยเหรอคะว่าเครื่องเล่นพวกนี้เขาดูแลรักษากันยังไง
เออเนาะ พี่ไม่เคยนึกเลยอะ ปกติพี่มาพี่ก็เล่นกันอย่างเดียวเลย แล้วเขามีวิธีการทำงานยังไงบ้างหรอ
เพราะอย่างนี้คะเราถึงต้องพาพี่กายมาที่นี่เพราะว่าที่เนี่ยมีคนให้คำตอบเราอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Kids Diary สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตครับ
Kids Diary สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตค่ะ
รายการที่จะพาเพื่อนๆไปเปิดโลกของการเรียนรู้ต่างๆ ที่น่าประทับใจ ติดตามพวกเราได้ทุกวันอาทิตย์ 8 โมงเช้าทางช่อง NOW 26 นะครับ
อยู่กับนัชชา
และกายครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันทั้งของเล่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
เครื่องเล่นพวกนี้นะครับ จะพร้อมให้เราเล่นอย่างเสมอทุกๆวัน ต้องมีการดูแลรักษาอย่างดีโดยอาชีพที่เขาชำนาญกันใช่ไหมน้องนัชชา
ค่ะงั้นเราไปหาพี่วิทยากรกัน
ไป สวัสดีคร
สวัสดี
สวั
ับ
ครับสวัสดีครับ
สดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะครับ อยากให้พี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อครับสวัสดีครับ ผมนะครับจีรศักดิ์อ่าวน้ำนะครับเป็นวิศวกรซ่อมบำรุงเครื่องเล่นสวนสยามนะครับ
แล้วอาชีพนี้ค่ะมีความสำคัญยังไง
มีความสำคัญมากเลยครับ เพราะว่ามันต้องดูแลเช็คเครื่องเล่นให้พร้อมเปิดให้บริการตลอดครับ
แล้วพี่มีวิธีการทำยังไงบ้างครับที่ทำให้เครื่องเล่นนั้นพร้อมเล่นอยู่เสมอครับ
อย่างวิธีการนะครับ อย่างตอนเช้าพี่ก็ต้องมาเช็คเครื่องเล่นก่อน ตรวจเช็คความเสียหาย ดูส่วนไหนที่ว่ามันสึกหรอไปบ้าง ถ้าเกิดอันไหนที่ว่ามันแตกหักก็ทำการซ่อมแซมเพื่อให้พร้อมที่สุดที่จะเปิดให้บริการนะครับ
แล้วอย่างเช่นรถไฟเหาะอย่างเงี้ยค่ะ ตรงสูงๆค่ะจะทำยังไง
ตรงสูงๆมันจะ ตรงสูงๆนี่จะมีการตรวจเช็คประจำปีอะครับ ก็จะมีบันไดปีนขึ้นไปได้
แล้วเครื่องเล่นมีโอกาสชำรุดไหมครับ
โอกาสชำรุดมีครับ เพราะว่ามัน
แล้วมีวิธีแก้ไขยังไงบ้าง
ก็ต้องดูก่อนนะครับ ว่ามันตรงไหนมันเสียหายไป ถ้าเกิดอันไหนซ่อมได้ก็ซ่อม อันไหนที่ซ่อมไม่ได้ก็จะเปลี่ยนใหม่ไปเลยครับ
เห็นไหมล่ะครับว่าอาชีพวิศวกรเครื่องเล่นนั้นมีความสำคัญขนาดไหน เพราะเขาจะต้องคอยมาตรวจเช็ค ดูแล รวมไปถึงซ่อมบำรุงเครื่องเล่นทุกวัน เพื่อให้เด็กๆทุกคนได้เล่นกันอย่างสนุกสนานและปลอดภัยยังไงล่ะครับ
อย่างนี้แกนึกภาพไม่ค่อยออกเลยครับช่วยไปดูการทำงานหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
แหมทำเป็นฟอร์มจริงๆนะคืออยากเล่นใช่ไหมล่ะ
เปล่าเลยพี่ไม่ได้ฟอร์มไม่ได้อยากเล่นด้วยอะไรครับ
ครับ
ไปเลยนะ
รอด้วย
ช่วงหน้าพี่วิศวกรของเราก็จะพาน้องๆทั้งสองคนไปดูการทำงานของเครื่องเล่นต่างๆกัน จะเป็นยังไงสักครู่เดียวครับ
นี่สูงกว่าแล้
ไอ้นะจ๊ะสูงอ่ะ
ว
ปุ้งปุ้ง
<laughs> สนุกจังเลย
เอาน้องณัชชาไหนบอกว่าเราต้องมาถ่ายรายการกันไงครับทำไมอยู่ดีๆไปเล่นม้าหมุนกับพี่กายซะอย่างนั้นล่ะครับ
ใช่ละหนูนอนหลับในนี้ และให้พี่ไก่ไปเล่นรถไฟเหาะข้างบนนู่นดีไหม
อ้าวอ้าวไปกันด้วยไปกันสองคนเลย
ไม่หนูเด็กเกินไป หนูเล่นไม่ได้หรอก
อย่ามีข้ออ้างอย่า
รู้ทันหมดทุกอย่างเลยนะเนี่ย หลับก่อนแล้ว
พี่ครับก็อยากรู้ว่าไอ้เจ้าการทำงานของเครื่องเนี้ยครับมันทำงานยังไงบ้าง
อ๋อเครื่องนี้นะครับมันจะเป็นรถไฟเหาะตีลังกานะครับที่ว่ามันจะเดินหน้า ได้แล้วก็ถอยหลังได้นะครับ
แล้วก็อยากรู้เลยครับว่าเขามีปุ่มอะไรมั่งเหรอครับ
งั้นเราไปดูกันเลยครับ
ไปเลยครับ
ครับ อันนี้นะครับมันจะเป็นปุ่ม เปิดระบบการทำงานนะครับ ระบบมอเตอร์ไฮดรอลิกครับ อันนี้เป็นปิดมอเตอร์นะครับ ส่วนอันนี้ ระบบ manual ระบบบังคับมือนะครับ ถ้าเกิดเรา จะใช้ระบบบังคับมือเราก็บิดสวิตช์กุญแจตัวนี้นะครับ ให้ไฟมาโชว์ที่ตัวนี้ ปุ่มนี้ สตาร์ท กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวก็เริ่มต้นการทำงานของรถไฟเลยนะครับ
ไปดูว่า โอ้
ส่วนปุ่มนี้ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนลิฟต์ซ้ายขวาครับ ลิฟต์1กับลิฟต์2ครับ ส่วน2ปุ่มนี้เป็นประตูเปิดกับประตูปิดครับ แล้วก็อันนี้ ล็อก คันล็อกล็อกกับไม่ล็อกนะฮะเปิดคันล็อกกับล็อกคันล็อกครับ
แล้วเมื่อกี้ตอนที่ขึ้นไปสูงๆค่ะ แล้วเราต้องมีกดปุ่มปล่อยลงมาหรือว่ามันจะปล่อยลงมาเอง
มันปล่อยลงมาเองครับ เพราะว่าเป็นระบบ automatic ครับ
อ๋อสมมุติว่าเหมือนแบบ ขึ้นไปปุ๊บแล้วอะไรไปโดนกับสวิตช์แล้วมันก็จะปล่อยลงมาเองใช่ไหมครับ
พี่กาย
ครับ มันจะมีเซ็นเซอร์ครับ
โอ้ยปล่อยลงมาแล้ว
โอ้ โห ว้าว
ส่วนหน้าจอนี้นะครับ เป็นหน้าจอแสดงผลนะครับ เกิดเครื่องมีปัญหา มันก็จะมาแสดงผลตรงหน้าจอตรงนี้ครับ เราสามารถเช็คได้ว่าตัวไหนมันมีปัญหาครับ ส่วนปุ่มตัวนี้นะครับ เป็น emergency stop อย่างถ้าเกิดมีเหตุฉุกเฉินอะไรครับ กดตัวนี้ระบบการทำงานมันก็จะตัดออกไปเลยครับ เบรกมันก็จะจับรถไว้ ตัดระบบไปหมดเลยครับ
สุดยอดมากเลยค่ะขนาดเห็นแล้วมันตื่นเต้นมากๆแค่หนูนั่งไปอยู่ในนั้นนี่จะเป็นยังไง
สุดยอด
แต่คงไม่แหละ
โอ้ย
ตาเป็นประกายเลยนะครับน้องกาย ฟังพี่วิศวกรอธิบายมาก็เยอะ ตอนนี้คงอยากเล่นสุดๆแล้วใช่ไหมครับน้องกาย
โอ้
เร็วไปไหม
สุดยอดมากเลยค่ะ เร็วจังเลย
อ๋อตอนนี้ได้เข้าใจแล้วครับว่ามีการทำงานยังไงมั่ง
ครับ
นัชชาก็เข้าใจแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราไปลองเล่นกันเลยไหมครับ
ไปแล้วมั้ย ประชาไหวเปล่า
อ๋อของน้องนี่ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องสูง130เซนติเมตรขึ้นไปอะครับถึงจะ
โอ
เย้
เล่นได้
้
รอดตายแล้วอ่ะ
นึกว่ามีเพื่อนแล้วอ่ะ
เย้ รอดตายแล้วดีใจจังเลย
ว่าจะมีเพื่อนงั้นก็ไปกันเลยครับ
อ๋อไป
สู้ๆนะคะพี่กาย
นัชชาฝาก Diary หน่อยเดี๋ยวตก
นะคะ สู้ๆนะคะพี่กาย
ไปแล้วครับ
fighting fighting บ๊ายบาย
อ๋อ
ครับ
จากที่พี่ได้เห็นสีหน้าของน้องกายตอนเล่นแล้ว พี่แยกไม่ออกเลยนะครับว่าน้องกายกำลังสนุกหรือว่ากำลังกลัวกันแน่ครับ
จะเอาจริงเหรอฮะ
เอาจริงสิ ไปเร็วอ่ะ
ช่วยด้วย
ไปจับไปเร็ว
นั่นไงล่ะฮ่าน้องกาไฮเซาซีให้น้องณชาไปเล่นเครื่องเล่นน่ากลัวน่ากลัวอย่างนั้น ผลสุดท้ายก็ต้องเล่นเองคนเดียว เป็นไงล่ะ สะใจไหมครับน้องกาไฮ
พี่ครับ เจ้าเครื่องเล่นนี้มันคืออะไรเหรอครับ
อันนี้ SAM Tower ครับหอคอยชมวิวครับ
โอ้
และเห็นได้หมดทั้งสวนสยามเลยหรือเปล่าคะ
เห็นหมดเลยครับ
แล้วมีการทำงานยังไงบ้างครับ
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเลยดีกว่าครับ
ไปค่ะ ไปแล้ว โอ้
อันนี้นะครับจะเป็นแผงควบคุมของเครื่องเล่นตัวนี้นะครับ
โอ้นึกว่าอยู่ข้างนอก
แล้วใช้ยังไงอะคะ
อ๋อ อันตัวนี้นะครับจะเป็นเปิด on นะครับ ปุ่ม on ปุ่มตัวนี้ เปิดประตู อันนี้ปิดประตู ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นระบบ automatic กับระบบ manual อันนี้เราจะเปิดระบบ auto ไว้ อันนี้ก็เปิดระบบแอร์ระบบทำความเย็นข้างในครับ
อ๋อ
ก็มีแค่นี้ครับ ส่วนอันนี้ emergency stop ก็ถ้าเกิดเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรมันก็กดตัวนี้ ระบบก็จะตัด เครื่องก็จะไม่ทำงาน เครื่องก็จะจอดอยู่กับที่
อ๋อ
แผงควบคุมก็มีแค่นี้แหละครับ งั้นเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูเลยแล้วกันนะครับ
ไปนะครับ อุ้ย
การทำงานของเครื่องเล่นหอคอยอันนี้ก็ไม่ยากครับ เพียงแค่เราเข้าไปข้างในแล้วหอคอยก็จะยกตัวสูงขึ้น และด้วยความสูงนั่นเองทำให้เราเห็นวิวรอบๆได้อย่างทั่วถึง นับว่าเป็นเครื่องเล่นที่ไม่ซับซ้อนแต่เต็มไปด้วยไอเดียสร้างสรรค์มากๆเลยนะครับ
เป็นไงบ้างครับความรู้สึกเครื่องเล่นสยามทาวเวอร์
มาณัชชาก่อนเลย
สนุกแล้วก็ เห็นวิวทั่วเลยค่ะ ก็เห็นทะเล แล้วก็เห็นของเล่นหลาย ๆ อย่างอีก
รู้สึกเหมือนแบบตัวเองแบบตัวใหญ่ขึ้นมาสูงขึ้นมาแล้วก็เห็นวิวทั่วกรุงเทพเลยฮะ ก็จะบอกนะว่าข้างในแอร์เย็นมากครับ
ใช่แล้วค่ะ
สบายเลยหลับได้เลยนะนั่นน่ะ
งั้น เราไปดูเครื่องต่อไปกันดีกว่าเนาะ
ไปเลยไป
เลย
ได้เลยครับ
ไปเลยครับไปเร็ว
แหม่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 ทั้งสองคนคงจะอยากเล่นกันสุดๆแล้วนะครับ ช่วงหน้าพี่วิศวกรจะพาน้องไปเล่น โอ้ยไม่ใช่ครับ ไปดูการทำงานของเครื่องเล่นอะไรบ้าง ติดตามชมให้ได้นะครับ อ้าวน้องณัชชาเผลอแป๊บเดียวแอบหนีไปเล่นเครื่องเล่นอีกแล้ว แต่เอาเถอะครับ นานๆน้องเขาจะเจอเครื่องเล่นที่ตัวเองเล่นได้สักทีหนึ่งก็เล่นเลยครับเต็มที่
หัวใจวาย โอ้โห
โอ้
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 ขาชี้ฟ้าเลย
แล้วอันนี้มันแตกต่างกับรถไฟเหาะยังไงบ้างครับ
อ๋อไอตัวนี้นะครับมันจะรางของมันจะยาวกว่านะครับ แล้วก็ เท้ามันจะห้อยลงไม่เหมือนกับไอตัวแรกที่เราเล่นคือบูมแมลงนะครับ มันจะนั่งในโบกี้ ส่วนตัวนี้มันจะตีเกลียว 360 องศา ส่วนตัวนู้นไม่ตีเกลียวแต่มันจะไปกลับนะครับ
โอ
อันนี้ไป้เที่ยวเดียว
โอ้โห ตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ
แล้วมี
ครับ
ปุ่มบังคับอะไรบ้างครับ
งั้นเดี๋ยวไปดูปุ่มบังคับข้างในเลยครับ
ไปเลยครับไปนะชาเร็วนะชาจะได้ขึ้น โอ้ปุ่มเยอะแยะไปหมดเลยอะ
อ๋อ อันนี้จะเป็นปุ่มควบคุมทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ปุ่มนี้นะครับเป็นปุ่ม power on ปุ่มเปิดเครื่องนะครับ เปิดระบบ แล้วก็มาที่ปุ่มนี้ อันนี้คือสวิตช์กุญแจเปิดระบบ auto กับระบบ manual นะครับ นี่เป็นไฟโชว์ อันนี้คือ automatic แล้วก็อันนี้ manual mode นะครับ
และสมมติว่าฝนตกค่ะ เราต้องขึ้นไปเช็คเครื่องอีกรอบหนึ่งไหมคะ
อ๋อ ถ้าเกิดฝนตกแล้วเราก็ต้อง เช็ค test เครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับ test ระบบของมันครับว่ามันปกติไหม
แล้วถ้าเกิดจะกดปล่อยอย่างนี้ครับกดตรงไหนครับ
กดปล่อยเราก็ต้องกดเปิดปิดคันล็อกของมันก่อนครับ อันนี้คือ ตอนนี้เปิดอยู่ครับคันล็อก
อ๋อถ้าเกิดปิดก็คือจะล็อกแน่นเลย
ล็อกแน่นเลยครับ
อ๋อ
ส่วนปุ่มนี้ก็ emergency stop ก็ปุ่มหยุดฉุกเฉินเหมือนกัน
อ๋อ แล้วอันนี้คือปุ่มอะไรครับ
อันนั้นคือ
สองอันนี้ครับ
อันนี้คือระบบลมครับ สองปุ่มเหมือนกัน
แล้วสี่ปุ่มเนี่ยคะ
ส่วนสี่ปุ่มนี้เป็นระบบเบรกของตัวรถครับ
ความเร็วสูงสุดของเจ้า Vortex นี้นะคะ
อันนี้ประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
โอ้ก็เร็วอยู่นะ โอ้ปุ่มเยอะแยะขนาดนี้เดี๋ยวลองเล่นได้ไหมครับ
อ๋องั้นเดี๋ยวเราไปลงเล่นกันเลยดีกว่านะครับน้องกาย
ไปนัชชาไปด้วย
พี่กายเล่นตลอดเลยนะเนี่ย
แหม ก็นัชชาสูงไม่ถึงอ่ะ
ถ้าน้องณัชชาอยากจะเล่นเครื่องเล่นหวาดเสียวอย่างนี้ ก็ต้องออกกำลังกายเยอะๆ กินอาหารที่มีประโยชน์นะครับ จะได้สูงเกิน 130 เซนติเมตรสักทีนึง ถ้าอย่างนั้นตอนนี้น้องณัชชาก็เล่นเครื่องเล่นน่ารักน่ารักพวกนี้ไปก่อนนะครับ
เขาเป็นอะไร สนุกมากๆเลยค่ะพี่กาย
อ๋อครับ
โอ้พี่ยังอยากเล่นอยู่ต่อเลยเนี่ยพี่รู้แล้วว่าอาชีพวิศวกรเนี่ยมันดีอย่างนี้นี่เองแล้วถ้าเกิดผมอยากทำงานแบบพี่ต้องทำยังไงบ้างครับ
อ๋อก็ต้องจบวิศวกรนะครับอย่างเช่นวิศวกรเครื่องกลหรือไม่ก็วิศวกรไฟฟ้าพวกนี้ครับ
แล้วถ้าณัชชาเป็นผู้หญิงอะค่ะ สามารถ ทำได้ไหมอะคะ
อ๋อไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็สามารถที่จะทำได้นะครับ
อ๋อเข้าใจแล้วครับ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรเนี่ยเราก็ต้องตั้งใจเรียนไว้ก่อนเลยใช่ไหมครับ
ครับ
นอกจากจะตั้งใจเรียนแล้ว ก็ต้องเป็นคนดีอีกด้วยนะคะ
ใช่
งั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่มากๆเลยค่ะที่มาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้
อ่าครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
และกายก็ต้องขอขอบคุณสวนสยามแห่งนี้มากๆเลยนะครับที่ทำให้กายและณัชชาเนี่ยได้มาเล่นเครื่องเล่นในวันนี้ โอ้ณัชชาเสียดายวันนี้เวลาหมดแล้วแต่ไม่เป็นไรครับคราวหน้าพบกับรายการ KIDS Diary สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต ที่จะพาเพื่อนๆไปเปิดความประทับใจ ตามเราได้ทุกวันอาทิตย์ 8 โมงเช้าทางช่องนาว 26 นะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ต้องลาไปก่อนนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย วันนี้ณัชชาสนุกมากๆเลยค่ะได้ทั้งความรู้และความสนุกไปในตัวเลย เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆณัชชาอยากมาที่นี่ทุกวันเลย จะเสียอย่างเดียวก็แค่ว่าพี่กายร้องเป็นผู้หญิงตลอดเวลา เวลาได้เล่นของเล่น
สนุกมากเลยครับกายไม่ได้มาสวนสนุกนานมากแล้ว มากี่ครั้งก็ยังสนุกไม่หาย แล้วครั้งนี้นอกจากความสนุกแล้วกายยังได้ความรู้เกี่ยวกับอาชีพวิศวกรเครื่องเล่นอีกต่างหาก มันจึงเป็นประสบการณ์ที่ลืมไม่ลงจริงๆ